สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รอฟังตำนานเลือดฟีนิกซ์อยู่ค่ะสำหรับ episode นี้เรามาต่อกันนะคะสำหรับตอนที่ 5 และตอนที่ 6 เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เข้าตอนที่ 5 ค่ะ อาจารย์ใหญ่นะคะจิงซิวเนี่ยผ่านมาเห็นเวยจือกำลังนั่งเสียใจอยู่ จึงได้ชวนนางนั้นมาดื่มชาที่ห้องพักของเขา แล้วก็ปลอบใจว่าเรื่องวันนี้ไม่ใช่ความผิดของนางหรอก อย่าได้เสียใจไปเลย แต่เวยจือนางเอกของพวกเราก็บอกว่า ที่จริงที่พวกเขาพูดมาก็ไม่ได้ผิดหรอก นางเองก็เป็นตัวซวยมาตั้งแต่เด็ก สามารถมองเห็นพวกมารปีศาจได้ ต่างจากคนทั่วไป จึงได้ถูกรังเกียจมาโดยตลอด ว่าแล้วก็หันมาทางอาจารย์ใหญ่ ถามว่าพอจะสอนให้นางกำจัดพวกมารและปีศาจพวกนั้นได้ไหม นางจะได้เหมือนกับคนธรรมดาเสียที อาจารย์ใหญ่ก็จึงบอกไปว่า เขานั้นฝึกตนตามวิถีเซียน เพื่อให้บรรลุถึงความรู้แจ้ง ไม่ใช่เพื่อกำจัดมารหรือปีศาจหรอกนะ ความสามารถที่นางมีติดตัวมาตั้งแต่เด็ก อาจจะไม่ใช่ความสวยก็ได้ มันเป็นชะตาที่สวรรค์นั้นกำหนดมาให้นาง และเมื่อถึงเวลาก็จะได้รู้เอง แม้เวยจือนางเอกของพวกเราจะยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ใหญ่พูด แต่นางก็ต้องยกมือขึ้นคารวะ ขอบคุณในการชี้แนะ อาจารย์ใหญ่นั้นเห็นสร้อยข้อมือที่นางสวมอยู่ ก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก ถามว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของนางที่ใส่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม นางนั้นเป็นอะไรกับเจ้าเมืองเก่า กู้เฉิง กู้หวยเซียนกันล่ะเวยจือก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้รู้จักเจ้าเมืองเก่าคนนั้นสร้อยเนี้ยนางก็เก็บได้ พร้อมของอย่างอื่นตอนเกิดสงครามที่บ้านเก่า ที่จริงเคยนำไปขายที่โรงรับจำนำแล้ว แต่มันไม่มีราคาจึงได้นำมาสวมติดกายเอาไว้ แต่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่เชื่อในสิ่งที่นางเล่า บอกว่าสร้อยเส้นเนี้ยไม่ใช่ของธรรมดา การเก็บได้นั้นย่อมเป็นไปไม่ได้แต่ในเมื่อนางไม่อยากบอกเขาก็ไม่เป็นไร หลังจากที่เวยจือนั้นแยกจากอาจารย์ใหญ่ ก็กลับมานั่งคิดถึงอดีตของตนเองตามลำพัง นางนั้นมองสร้อยข้อมือของนาง ก็นึกถึงตอนวัยเด็กที่นางยังอยู่ในจวนเจ้าเมือง ท่านปู่ของนางก็คือ กู้หวยเซียน คนที่อาจารย์ใหญ่นั้นเอ่ยถึงเมื่อสักครู่ ตอนนั้นนางสามารถมองเห็นปีศาจและพวกมารได้แต่เพราะยังเป็นเด็กจึงไม่อาจควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เมื่อถูกพวกปีศาจกวนใจก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้จนวุ่นวายกันไปหมด ท่านแม่ของนางนั้นโกรธมากหาว่านางนั้นซ่อนฟืนไฟเอาไว้ในตัว และพยายามเค้นถามว่า นางทำให้เกิดไฟไหม้ได้อย่างไรกัน แต่ว่าเฟิ่งจือเองนั้นก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน นางไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ทั้งนั้น แค่คิดก็ทำได้แล้ว ท่านแม่ของนางไม่ยอมเชื่อ จึงได้ขังนางเอาไว้ ท่านปู่นั้นเข้ามาช่วยคุยกับท่านแม่ของนางให้ แล้วก็มอบสร้อยข้อมือเส้นนี้ให้กับนาง เขาย้ำกับนางว่าให้ใส่ติดตัวไว้ตลอด อย่าได้ถอด เพราะมันจะช่วยควบคุมอารมณ์ของนาง ไม่ให้โกรธรุนแรงแบบนี้ และเฟิงจือหรือเว่ยจือของเรานั้น ก็ได้ใส่สร้อยนี้ติดตัวมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้น ตอนเนี้ยนางคิดถึงท่านปู่แล้วก็ท่านพ่อของนางเป็นอย่างมาก และยังคงคิดว่าเป็นเพราะนางจึงทำให้ท่านทั้งสองต้องตายจากไปก่อนเวลาอันควร ที่ห้องของเหยียนเย่พระเอกของพวกเรา ตอนนี้แก่นวิญญาณของเขาก็ได้กลับสู่ร่างแล้ว พร้อมกับโอสถสวรรค์เย่าวี่ แล้วก็สุราเซียนอีกหนึ่งโถ ฉิงฮวนที่มาถึงรีบเปิดสุราเซียนดมทันที เพราะอยากดื่มมันมาก แต่ก็ถูกเหยียนเย่นั้นกระแอมห้ามเอาไว้ชิงฮวนก็จึงแซงเฉยใช้คุยเรื่องที่ว่าคราวเนี้ยเผ่ามารส่งยอดฝีมือมาปะทะกับเหยียนเย่เป็นแน่ ต้องนำของสองสิ่งเนี้ยมารักษาตัว เหยียนเย่ก็ตอบไปว่าแม้วิชาของเผ่ามารจะแปลกประหลาดอยู่มาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย สิ่งที่มีผลต่อร่างกายของเขาก็คือแผลเก่าบนหน้าอกต่างหากแต่ที่น่าแปลกก็คือน้อยคนนักที่จะทำให้เขานั้นเกิดแผลแบบนี้ได้ แต่ทำไมเขาถึงนึกไม่ออกว่าได้แผลนี้มาได้อย่างไรกันนะ เขาหันไปถามชิงหวนว่าเจ้ากับข้าก็ร่วมรบด้วยกันมานาน ไม่รู้บ้างหรือไงว่าข้านั้นได้แผลนี้มาอย่างไร ชิงหวนแอบพูดออกมาเบาๆว่า ดีแล้วที่เขานั้นจำไม่ได้ แต่ก็หันไปตอบว่าเจ้าร่วมรบกับสงครามมามากมายทั้งยังสงครามระหว่างเทพกับมารในตอนนั้นอีก ใครจะไปจำได้ว่าเจ้านั้นบาดเจ็บตอนไหนกันล่ะ เขาบอกอีกว่าเรื่องเร่งด่วนตอนนี้ก็คือ คุ้มกันหงเพลิงนั้นให้ปลอดภัยเสียก่อน เหยียนเย่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขานั้นแยกเวยหลิงเย่ออกไปพักที่เรือนตงหยวนตามลำพังแล้ว แล้วก็สร้างม่านอาคมไว้ป้องกันเรียบร้อย แต่ที่เรือนตงเย่ตอนนี้ ท่านเจ้ากรมเว่ยนั้นเข้ามาหาเว่ยหลิงเย่เพื่อจะพานางกลับบ้าน เขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว กลัวว่าลูกสาวจะไม่ปลอดภัย จึงคิดจะเลิกล้มไม่ให้ลูกสาวพิสูจน์ตนเองว่าเป็นหงเพลิงอีกต่อไป แต่หลิงเย่นั้นไม่ยอมกลับ นางบอกว่าที่นางฝึกฝนตนเองเพื่อรอวันนี้ เขายังคงดึงดันจะพานางกลับไปให้ได้ แล้วยังพูดว่าหากนางไม่ยอมกลับ ก็จะทำให้จิงเย่น้องสาวของนางต้องเดือดร้อนไปด้วยคำพูดของท่านเว่ยทำเอาหลิงเย่นั้นก็ฟิวขาด นางต่อว่าท่านเว่ยผู้เป็นบิดาว่าที่แท้ที่ต้องการพานางกลับ ก็เพราะกลัวลูกสาวคนโปรดของเขาจะเป็นอันตรายนี่เอง แล้วนางก็พูดออกมาว่า นางรู้ดีว่าท่านแม่นั้นต้องตกเลือดอย่างหนักตอนคลอดจิงเย่ออกมา จนเสียชีวิต ท่านพ่อจึงมอบความรักทั้งหมดให้ทารกน้อยในห่อผ้านั้น จนลืมลูกสาวอย่างนางไปแล้ว แม้นางจะเข้าใจดี แต่ท่านพ่อนั้นไม่เคยเข้าใจเลยว่า นางเองก็เสียใจไม่น้อยที่ต้องเสียท่านแม่ และยังต้องมาเสียท่านพ่อให้กับน้องสาว ที่เพิ่งลืมตาดูโลกคนนั้นอีก ความรู้สึกเหล่านี้มันเจ็บปวดแค่ไหน นางทนได้ที่จะเป็นคนไม่มีค่า ในสายตาของท่านพ่อ แต่ตอนนี้นางได้รับคัดเลือกเป็นพิเศษ มุ่งหมายจะเป็นหงส์เพลิง เป็นที่สนใจจากผู้คนไม่น้อย นางไม่มีทางทำลายความสำคัญครั้งนี้ลงไปได้ หากท่านพ่อเป็นห่วงจิงเย่นักก็พาจิงเย่กลับไปแค่คนเดียว นางไม่ยอมกลับไปด้วยหรอก นางจะไม่ให้ใครมาทำลายฐานะหงส์เพลิงของนางอย่างเด็ดขาด เมื่อท่านเว่ยนั้นได้ฟังก็โมโหมาก ถึงกับลงมือตบหน้านางแล้วก็เดินออกไประหว่างนั้นก็พบกับจิงเย่จึงคิดจะพาจิงเย่กลับ แต่นางนั้นก็ยืนยันว่านางต้องการจะอยู่กับพี่สาว ว่าแล้วก็เข้ามาดูหลิงเย่ที่ตอนนี้มีท่าทีซึมเศร้า เพราะเพิ่งทะเลาะกับท่านพ่อมา จิงเย่นั้นปลอบพี่สาวว่าไม่เป็นไรหรอก ต่อไปก็ไม่ต้องขัดใจท่านพ่อสิ แค่ทำเป็นเอออไป ตามนั้นท่านพ่อก็ไม่โกรธแล้วหลิงเย่หันมาถามน้องสาวว่าคิดกับนางอย่างไร เสียใจไหมที่ไม่ได้เป็นหงส์เพลิง แต่ด้วยความไร้เดียงสาของจิงเย่กลับไม่ได้มีท่าทีเสียใจหรือริษยา พี่สาวของนางแม้แต่น้อย บอกว่าก่อนหน้านี้นางก็คาดหวังเหมือนกัน แต่ตอนนี้ดูแล้วพี่สาวของตนนั้นจะได้เป็นหงส์เพลิงกับดีใจเสียมากกว่า ต่อไปนางจะปกป้องพี่สาวของนางเองไม่ให้ใครมาขวางทางการเป็นหงส์เพลิงของพี่สาวของนางได้ หลิงเย่ถึงกับยิ้มออกมา เพราะความจริงใจของน้องสาวที่มีต่อนาง ขณะที่เว่ยจือนางเอกของพวกเรากำลังนั่งคัดอาคมอยู่ ก็มองเห็นลำแสงของมารกำลังตรงไปที่เรือนตงหยวน จึงได้ตามไปดู ตอนนั้นจอมมารมาที่เรือนตงหยวน ก็เพื่อจะมาหาเว่ยหลิงเย่เพราะคิดว่านางนั้นคือหงส์เพลิงแต่เขาก็ไม่อาจเข้าไปข้างในได้ เพราะม่านอาคมของเหยียนเย่ที่กำกับเอาไว้ เมื่อเว่ยจือมาถึงก็รีบเคาะเรียกหลิงเย่ที่อยู่ด้านในว่ายังปลอดภัยดีไหม แต่หลิงเย่กลับไม่ยอมเอ่ยตอบแต่อย่างใดทำให้เวยจือนั้นเข้าใจว่าหลิงเย่คงไม่อยู่ข้างใน ในขณะที่เวยจือกำลังจะเดินออกจากเรือนตงหยวน จอมมารก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ใช้พลังพาร่างของเวยจือลอยขึ้นไปในอากาศ เขาบีบบังคับให้หลิงเย่นั้นออกมาข้างนอก มิเช่นนั้นจะฆ่าเวยจือเสีย แต่เวยจือที่เคารพหลิงเย่เป็นอย่างยิ่ง กลับตะโกนบอกหลิงเย่ว่าอย่าออกมาเด็ดขาด ตอนนั้นพวกลูกศิษย์คนอื่นๆก็รู้เรื่องจอมมารนั้นบุกมาที่เรือนตงหยวนแล้ว จึงพากันมาช่วยแต่ก็ไม่ทันเหยียนเย่อยู่ดี เขาใช้พลังของสุริยเทพช่วยเวยจือเอาไว้ แต่ในขณะที่จอมมารกำลังจะลงมือต่อ เขาก็ได้รับข้อความเสียงจากลูกน้องของเขาว่า ดอกฮวาหรงของจอมมารได้หายไปแล้ว จอมมารจึงรีบกลับไปที่แดนมารทันที ทำให้เหตุการณ์ที่สำนักเซียนกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เมื่อหลิงเย่เห็นว่าจอมมารนั้นกลับไปแล้ว นางก็จึงยอมออกมาและขอบคุณเหยียนเย่ที่มาช่วย นางได้ทำตามที่เขาบอกเอาไว้แล้ว คือให้อยู่แต่ในเรือน เหยียนเย่ก็พยักหน้ารับ คืนนั้นหลิงเย่ก็มาเฝ้าเวยจือ จนนางฟื้นแล้วเอ่ยปากขอบคุณที่มีส่วนช่วยเหลือ เหยียนเย่เข้ามาพอดีก็บอกให้นางนั้นรีบกลับไปที่เรือนตงยวน อย่าได้ออกมาข้างนอก แล้วหันไปทางเวยจือบอกว่าอวดเก่งไม่ดูกำลังตนเอง จึงสั่งให้ลงโทษคัดวิชาเซียน 300 จบ เมื่อจอมมารนั้นกลับมาแล้วก็พบว่าจู่ๆดอกไม้สำคัญของเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย จึงสั่งให้ออกตามหาทั้งสามภพเป็นการด่วน แต่แล้วก็พบว่าอี้เอ๋อหลาน สาวของราชินีสวรรค์เป็นคนนำดอกฮวาลง ที่จอมมารหวงนักหวงหนามาทำเป็นฟืนเพื่อต้มอาหารสูตรใหม่ของนาง จอมมารโมโหมากคิดจะทำร้ายนาง ที่ทำให้ดอกไม้ของเขานั้นต้องถูกน้ำร้อนลวกแบบนี้ แต่แล้วนางก็บอกว่านางมีวิธีจะทำให้ดอกไม้ของเขากลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม แต่หากทำร้ายนาง ดอกไม้นั้นก็อาจจะเฉาตายก็ได้ จอมมารจึงได้ยอมทำตามที่นางบอก อี้เอ๋อก็พาเขาไปยังดินแดนอิงโจ ที่เทพพิรุณเหยียนรั่วกำลังจะบูรณะดินแดนแห้งแล้ง ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยดินก่อกำเนิดแห่งสามภพ เมื่อไปถึงก็พบกับเซียนต้าเถาที่ช่วยดูแลพื้นที่ และเป็นโชคดีของอี้เอ๋อที่เหยียนลั่วไม่รู้ นางจึงใช้อาคมทำให้ตาเผานั้นหลับไปแล้วก็แอบเอาดินนั้นไป ทางด้านคุณชายเสี่ยวจิ้นก็คาบข่าวเรื่องที่เว่ยหลิงเย่นั้นถูกทำร้ายจากเผ่ามารเพราะคิดว่าต้องเป็นหงเพลิงแน่ๆไปบอกกับท่านราชครูเพื่อหวังจะเลียแข้งเลียขาคอยรับใช้ตามเดิมเมื่อเสี่ยวจิ้นกลับไปแล้วสนมกุยเฟยที่แอบฟังอยู่ก็บอกราชครูว่าอีกครึ่งเดือนก็จะมีการสอบจงชิงของสำนักป่ายลู่แล้วหากรอให้ผลสอบออกมาคงจะไม่ทันการราชครูก็บอกว่าเขานั้นได้ส่งจดหมายไปบอกหมิงเฉิงอู่ท่านพ่อของหมิงหลางให้รีบเข้าเมืองมาแล้วเพื่อจะได้จัดการเรื่องหงเพลิงให้เรียบร้อยส่วนเรื่องที่สนมเฟยกลัวว่าพวกเขาจะหักหลังนั้นราชครูก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขานั้นได้เตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วพระสนมจึงคิดว่าบางทีสกุลหมิงอาจจะมีความลับบางอย่างอยู่ก็ได้ ระหว่างที่เวยจือนางเอกของพวกเรากำลังคัดวิชาเซียนอยู่นั้นโอย่าก็เข้ามากวนนางจนทำให้นางต้องลุกขึ้นไล่เขาให้ออกไปเสียเพราะไม่งั้นถ้าอาจารย์ของนางมาเห็นว่ามีปีศาจหมาป่าอย่างเขาอยู่คงถูกจัดการเป็นแน่โอย่าไม่เพียงแค่ไม่กลัวแต่คราวนี้กลับเป็นว่าเขาเกิดตกหลุมรักเวยจือขึ้นมาซะงั้นเขาคิดถึงคำของเทพพยากรณ์ว่าหากวันใดที่เขาพบกับสตรีที่ทำให้เขานั้นหวั่นไหวจงรั้งนางเอาไว้ให้ได้หากรั้งตัวไว้ไม่ได้ก็จงรั้งศพของนางเอาไว้ขึ้นมาและคิดว่าตอนนี้เขาเจอสตรีคนนั้นแล้วตอนนั้นเหยียนเย่ก็เข้ามาพอดีโอย่าก็จึงต้องรีบซ่อนตัวส่วนเวยจือนั้นก็ขอตัวก่อนเพราะไม่อยากให้เขานั้นจับได้ก่อนนางจะออกไปเขายื่นโอสถเย่าอี้และสุราเซียนให้แก่นางบอกว่ามันจะช่วยรักษาอาการของนางที่ถูกจอมมารเล่นงานได้พอนางไปแล้วเหยียนเย่ก็หันมาดูที่โต๊ะเขียนหนังสือของนางก็พบว่ามีคนเขียนด่าว่านางเอาไว้บนโต๊ะมากมายไปหมดเขาจึงใช้อาคมลบอักษรพวกนั้นเสียคืนนั้นเวยจือนางเอกของพวกเราดื่มสุราที่เหยียนเย่ให้มาจนหมดทำให้นางนั้นรู้สึกเมาไม่น้อยจึงนึกครึ้มใจร่ายรำท่ามกลางแสงจันทร์อยู่ที่ศาลาริมน้ำนางนั้นเมามากจนเซไปมาเหยียนเย่ก็เข้ามาช่วยประคองเอาไว้นางบอกความคับข้องในใจออกมาว่าไม่ว่านางจะพยายามเท่าใดแต่ดูเหมือนยิ่งพยายามก็ยิ่งเหมือนเดิมโชคชะตาของคนเรานั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกใช่ไหม อย่างนางถูกกำหนดให้เป็นตัวซวย จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม่ได้ จะรบก็รบไม่ได้นะสิ พอนางพูดเสร็จก็เพ้อหลับไป เหยียนเย่รู้สึกดีที่นางนั้นพิงเขาหลับแบบนี้ ตอนนั้นจวนจะรุ่งเช้าแล้ว เขาจึงใช้อาคมบังคับดวงสุริยะยังไม่ให้โผล่ขึ้นจากขอบฟ้า เพื่อว่าจะได้มีเวลาอยู่กับนางให้นานขึ้นอีก เข้าสู่ตอนที่ 6 นะคะ เมื่ออี้เอ๋อนั้นได้ดินวิเศษมาแล้ว ก็รีบนำไปฟื้นคืนชีพให้กับดอกฮวารงทันที พอมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คิดว่าจะกลับออกมาจากแดนมาร แต่จอมมารกลับไม่ยอมปล่อยนางออกมาง่ายๆ จับนางขังเอาไว้ที่แดนมารแล้วทำการสอบสวนนางต่อ เริ่มจากสิ่งที่เขาสงสัยก่อนว่า นางนั้นเป็นถึงหลานราชินีสวรรค์ ต้องรู้จักสุริยเทพดี ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน อีเอ๋อก็บอกไปว่าสุริยเทพเป็นบุตรของจักรพรรดิสวรรค์ ย่อมอยู่รับใช้ข้างกายจักรพรรดิสวรรค์สิ แต่เขากับนางนั้นไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ จึงไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แต่จอมมารนั้นก็ไม่ยอมเชื่อ ถามต่ออีกว่า แล้วเซียนเผิงไหลอาจารย์แห่งสำนักไปลู่คนนั้นล่ะเป็นใคร อีเอ๋อบอกไปว่าเขาชื่อว่าชิงหวน เป็นหัวหน้าองครักษ์พิทักษ์สวรรค์ นางกับเขาสนิทกันมาก หากเขารู้ว่านางถูกจับตัวไว้ล่ะก็ อีเอ๋อเหมือนจะขู่ แต่พอเห็นสายตาที่แสนดุดันของจอมมารก็กลับบอกออกมาว่า หากเขารู้ก็คงไปฟ้องราชินีสวรรค์ทำให้ข้านั้นถูกลงโทษอีกเป็นแน่ แม้จอมมารจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่เชื่อก็ไม่ได้ เขาจึงถามถึงเรื่องที่นางขโมยดอกฮวารงของเขาไป ว่าทำอย่างไร เพราะว่ามีคนนั้นคุ้มกันอยู่ตลอดเวลา อีเอ๋อนึกถึงตอนที่นางนั้นใช้อาคมหยุดเวลา แล้วเดินเข้าไปเอาดอกไม้นั่นอย่างง่ายดายแต่ก็บอกเขาไม่ได้ว่านางนั้นทำได้อย่างไร เขาจึงยังคงโมโห บอกจะขังนางเอาไว้ก่อน ยังไม่ยอมปล่อยนางไปง่ายๆหรอก ทางด้านอาจารย์จิ่งซิว ไปหาเหยียนเย่เรื่องการสอบจงชิวที่กำลังจะมาถึง เหยียนเย่พระเอกของพวกเราไม่เข้าใจเลยว่า พวกมารนั้นบุกสำนักปลายลู่แบบนี้ทำไม ราชครูจึงไม่รายงานฮ่องเต้ แถมยังจะจัดพิธีสอบแบบเอิกกระเลิกอีกด้วยหนำซ้ำยังเชิญผู้ปกครองของศิษย์ทั้ง 18 คนนั้นเข้ามาดูการสอบในครั้งนี้ด้วย แบบนี้ยิ่งจะวุ่นวายเข้าไปใหญ่ อาจารย์ใหญ่จึงบอกให้เขานั้นอย่าคิดมาก เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องการเมือง ท่านเซียนบำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่หนุ่มคงไม่ชินกับเรื่องพวกนี้สินะ เหยียนเย่ถามกลับไปบ้างว่า แล้วนักพรตอย่างอาจารย์ใหญ่ทำไมถึงได้ทำตัวชินกับการเมืองที่ฟอนเฟะแบบนี้ อาจารย์ใหญ่ก็ยิ้มให้แล้วตอบแค่ว่า นี่คือโลกมนุษย์ เมื่อเสร็จธุระแล้ว อาจารย์ใหญ่ก็ขอตัวกลับออกไป ชิงหวนที่รออยู่แล้วก็ปรากฏตัวต่อหน้าเหยียนเย่ทันที ต่อว่าเขาที่ให้ท้ายอี้เอ๋อแค่นางไปขโมยดินก่อกำเนิดแห่งสามภพก็แย่อยู่แล้ว นี่เขายังทำให้พระอาทิตย์ขึ้นช้าไปครึ่งชั่วยาม หวังจะช่วยขัดขวางไม่ให้ข้าตามหานางเจอใช่ไหมล่ะ เหยียนเย่ทำหน้างง เพราะเขาก็ไม่รู้เรื่องที่อี้เอ๋อนั้นก่อเอาไว้ แล้วบอกไปว่าที่ทำให้พระอาทิตย์ขึ้นช้า ก็เพราะช่วงนี้ที่สำนักนั้นเกิดเรื่องขึ้นมากมาย จึงอยากให้ลูกศิษย์ทั้งหลายมีเวลานอนเพิ่มขึ้นก็เท่านั้นเอง ฉิงหวนก็จึงเตือนเขาว่าอย่าได้ใช้วิชาเทพนั้นเข้าไปยุ่งกับโชคชะตาของมนุษย์ มิเช่นนั้นอาจถูกลงทัณฑ์สวรรค์ก็ได้ แต่ตอนนี้เขาสงสัยว่าอี้เอ๋อนั้นหายไปไหนกันแน่ จึงขอตัวออกไปตามหาต่อ ช่วงสายของวันนั้น เหยียนเย่ก็ส่งจดหมายเชิญผู้ปกครองให้กับศิษย์ทั้ง 18 คน เพื่อจะได้นำไปให้ผู้ปกครองได้มางานเลี้ยงวันสอบ ทุกคนดูเหมือนจะดีใจ ต่างก็แยกย้ายกลับไปหาผู้ปกครองกัน เหลือแต่เว่ยจือนางเอกของพวกเราเท่านั้น ที่พอเปิดดูจดหมายเชิญแล้ว ก็พับเก็บไว้ที่เดิม แล้ววางมันไว้บนโต๊ะเรียน โดยไม่สนใจที่จะหยิบไปด้วย อาจารย์ใหญ่จิ่งซิวเดินเข้ามาสำรวจในห้องเรียน ก็เห็นจดหมายเชิญนี้วางอยู่ จึงหยิบมันขึ้นมาแล้วเดินไปหาเวยจือที่กำลังซักผ้าอยู่ จากนั้นก็ส่งมันคืนให้นาง บอกว่านางอาจจะลืมมันไว้ เวยจือก็รับมันกลับมาแล้วบอกว่าที่บ้านนางยุ่งๆกันน่ะ บางทีอาจจะไม่มีเวลามางานนี้ก็ได้ นางจึงไม่ได้สนใจเท่าไหร่นัก แต่อาจารย์ใหญ่ก็บอกไปว่าหากเป็นไปได้เขาอยากให้ที่บ้านของนางมาร่วมงานด้วย เวยจือก็พยักหน้ารับ แล้วก็ขอตัวไปทำงานต่อ ตอนนี้หมิงเซิงอู่พ่อของหมิงหลางก็มาถึงเมืองวี่เรียบร้อยแล้ว เขาตรงไปหาราชครูที่จวนทันที ราชครูบอกอย่างไม่อ้อมค้อมว่า เขานั้นยินดีจะสนับสนุนให้คุณชายสามหมิงหลางได้เป็นหงเพลิง แต่ดูเหมือนว่าหมิงเซิงอู่นั้นจะไม่ได้ต้องการแบบนั้น เขาพยายามปฏิเสธ บอกว่าลูกสามของเขาค่อนข้างใสซื่อ ไม่เหมาะให้ทำงานแบบนั้นหรอก แต่ราชครูก็บอกแค่ว่าเขาจะสนับสนุนเอง เพียงแค่ให้พวกเจ้าเมืองหมิงทำตามที่เขาบอกก็พอหมิงเซิงอู่นั้นจึงน้อมรับคำอย่างเสียไม่ได้ เมื่อหมิงเฉิงอู่ได้มาพบกับหมิงหลางที่โรงเตี๊ยมแล้ว ก็ได้ยินลูกชายเอ่ยชมคุณหนูสามเว่ยหลิงยั่วอย่างไม่ขาดปาก ด้วยความที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ทำให้เขารู้ว่าลูกชายของเขาคงรู้สึกดีกับนางไม่น้อย จึงได้เอ่ยปากเตือนว่าเมืองอี้เป็นเมืองใหญ่ไม่เหมือนเมืองกู้เฉิงของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั้นจึงซับซ้อนยิ่งนัก ดังนั้นระหว่างเขากับคุณหนูสามเว่ยหลิงเย่คนนั้น ขอให้เป็นเพียงแค่สหายร่วมเรียนกันก็พอ อย่าได้เป็นไปมากกว่านี้เลย หมิงหลางนั้นพยายามจะถามเหตุผล แต่ก็โดนพ่อของเขาดุ เขาก็จึงทำได้แค่น้อมรับคำสั่งเท่านั้น แม้ในใจจะไม่ยินยอมก็ตาม คืนนั้นหมิงหลางนั้นกลับมาที่สำนักป่ายลู่พร้อมขนมโกที่แสนอร่อยจากเมืองกู้เฉิง เขานำมันมาให้เว่ยจือนางเอกของพวกเรา เพราะเห็นว่านางนั้นคงไม่ได้กินขนมจากบ้านเกิดมานานแล้ว เว่ยจือนั้นดีใจมากเอ่ยปากขอบคุณเขา แล้วถามหาลุงหมิงผู้เป็นพ่อของเขาว่า สบายดีไหม เขาตอบว่าก็สบายอยู่ แต่สีหน้าหมิงหลางที่ไม่ค่อยมีความสุขนักทำให้เว่ยจือนั้นต้องเอ่ยปากถามว่ามีเรื่องอะไรกันแน่ หมิงหลางก็จึงเล่าเรื่องที่พ่อของเขาไม่ค่อยชอบเว่ยหลิงเย่และไม่ให้เขานั้นคิดอะไรกับนางอีกด้วย เว่ยจือก็สงสัยยิ่งนักว่าทำไมลุงหมิงจึงไม่ชอบคุณหนูสาม เพราะตามความคิดของนางนั้น หมิงหลางและหลินเย่ดูเหมาะสมกันที่สุด ตอนนั้นจิงเย่ก็เข้ามาเห็นสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน นางก็จึงคิดหึงหวงหมิงหลางขึ้นมา คิดว่าเว่ยจือพยายามจะแย่งผู้ชายที่นางชอบใจ จึงคิดจะหาแผนการมาจัดการกับเว่ยจือ วันต่อมาขณะที่เว่ยจือนั้นกำลังทำความสะอาดอยู่ ก็คิดขึ้นได้ว่าตนนั้นไม่ได้กลับไปหาน้องชายนานแล้ว ไม่แน่ว่าบางทีท่านแม่ของนางอาจจะอยากมางานสอบจงชิวครั้งนี้ก็ได้ ดังนั้นจึงตัดสินใจกลับบ้าน เอาจดหมายเชิญไปให้ท่านแม่ เมื่อไปถึงนางก็เอาขนมโกไปให้น้องชายได้ชิม ซึ่งเป็นขนมที่นางนั้นเคยบอกเขาเอาไว้ เมื่อเขาได้ชิมก็เอ่ยปากว่าอร่อยมาก สมกับที่พี่สาวโม้ไว้จริงๆ ตอนนั้นท่านแม่ของนางกลับมาพอดี พอเห็นขนมโกในมือลูก นางก็บอกให้เหวยเย่นั้นเข้าไปด้านในก่อน จากนั้นก็หันไปปิดประตูบ้าน แล้วหันกลับมาคาดคั้นจากเหวยจือว่า ได้ขนมนี้มาได้อย่างไร ขนมนี้ราคาค่อนข้างแพง นางคงไม่มีปัญญาซื้อมาแน่ๆ เวยจือจึงสารภาพว่าหมิงหลางนั้นเอามาฝาก เขาเป็นสหายร่วมเรียนกับนาง ท่านแม่ของเวยจือเมื่อได้ยินดังนั้นก็โกรธมาก เพราะพวกเขาสู้อุตส่าห์หลบหนีมาหลายปีแล้ว นางปาขนมลงพื้นแล้วเหยียบซ้ำ จากนั้นก็ลากตัวเวยจือเข้าไปขังในห้องเก็บฟืนเก่าๆ เมื่อนางทำแบบนี้กับลูกสาวแล้วก็นึกเสียใจไม่น้อย หันกลับมาเก็บขนมโกที่ตกพื้นขึ้นมาทีละชิ้นอย่างทนุถนอม เวยเย่เข้ามาถามนางว่าทำไมต้องขังพี่สาวของเขาด้วย พี่สาวของเขาทำผิดอะไรหรือ แม่ของเขายังไม่ทันตอบ ตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พอหันไปมองก็เห็นเป็นอาจารย์ใหญ่จิงซิวนั้นยืนอยู่ แม่ของเวยจือมีสีหน้าตกใจมาก แต่ก็พาเขามารับรองที่ในห้อง อาจารย์ใหญ่เรียกนางว่ากู้ฮูหยิน แล้วถามนางว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นางก็จึงเล่าย้อนไปในอดีต ตอนที่นักพรตจิงซิวนั้นไปเยี่ยมพ่อสามีที่จวนเจ้าเมือง ตอนนั้นพวกเขายังมีความสุขกันอยู่ แต่หลังจากที่นักพรตจิงซิวจากไปไม่นาน ก็มีราชโองการมาถึงจวน หาว่าเฟิ่งจือนั้นคือปีศาจทำให้เกิดภัยแล้ง จึงได้สั่งให้จับนางนั้นเผาบูชายัญ เพื่อเป็นเครื่องสังเวย ท่านปู่ของเฟิงจือจึงคิดจะพาเฟิงจีนั้นหนีออกไปก่อน แต่กลับถูกพวกทหารจับเอาไว้ได้ วันที่เฟิงจือต้องถูกเผา ท่านพ่อของนางก็พาเหล่าทหารบุกเข้ามาช่วยเอาไว้ ท่านปู่และท่านพ่อของนางต่อสู้จนตัวตายในลานพิธี ฮูหยินอย่างนางนั้นได้แต่แอบมองอย่างเงียบๆด้วยน้ำตา ตอนนั้นเฟิงจือเสียใจมากควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นางได้ระเบิดลูกไฟก้อนใหญ่ออกมา ทำให้เหล่าทหารพวกนั้นตายเรียบเป็นหน้ากอง กูหูหยินจึงได้รีบพาเฟิงจือนั้นหนีออกมา นางที่ท้องลูกคนเล็กอยู่ ต้องพาลูกสาวหนีปะปนมากับกองคาราวานของชาวบ้านจนมาถึงเมืองอี้แห่งนี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้นางไม่ชอบเฟิงจือ เพราะคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเป็นแบบนี้ แต่เฟิงจือก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนาง ดังนั้นนางเองก็เกลียดไม่ลงเหมือนกัน ตอนนี้นางได้แต่หวังว่าเว่ยเย่ที่เป็นลูกชายคนเดียวของสกุลกู้ จะได้เรียนหนังสือแล้วก็มีอนาคตที่ดี จบตอนที่ 6 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน episode หน้ากับตอนที่ 7 และก็ตอนที่ 8 ของตำนานเลือดฟีนิกซ์ค่ะ เรื่องนี้ดูได้เพลินๆนะคะ ในแนวของนิทานเลยนะคะ เหมือนนิทานเทพนิยายค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ